บิ๊กเล็กตอบแล้วค่ะ ปมคลิปเสียงบิ๊กป้อม ย้ำชัด บ้านหนองจานเป็นของไทย ที่กระทรวงกลาโหมวันนี้ค่ะ 25 กันยายน 2568 พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้แถลงถึงกรณีที่รองโฆษกกระทรวงมหาดไทยของกัมพูชา ได้อ้างว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ อดีตรองนายกรัฐมนตรี เคยบอกว่าพื้นที่บ้านหนองจาน และบ้านหนองหญ้าแก้ว เป็นพื้นที่ของฝั่งกัมพูชา โดยพลเอกณัฐพลได้ยืนยันว่าพื้นที่ดังกล่าวอยู่ภายใต้อธิปไตยของไทย และเป็นไปตามแนวเส้นแดงที่ใช้ยึดถือในปัจจุบันค่ะพลเอกณัฐพลได้บอกว่าประเด็นนี้เคยมีการชี้แจงโดยกองกำลังบูรพาแล้ว และในการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยและกัมพูชา หรือ JBC ตนก็ได้หารือกับฝั่งกัมพูชา โดยยืนยันว่าพื้นที่ใต้เส้นแดงถือเป็นของไทย และไทยยึดตามหลักเหตุผลในการเจรจาค่ะ อย่างไรก็ตามในการดำเนินการกับชาวกัมพูชากว่า 200 ครอบครัว ที่บุกรุกเข้ามาตั้งถิ่นฐานในพื้นที่นั้นพลเอกณัฐพลได้ย้ำว่าไทยจะดำเนินการตามหลักมนุษยธรรม โดยไม่ใช้กำลังผลักดัน แต่จะใช้แนวทางทางกฎหมายตามขั้นตอน เช่นการจับกุมในฐานะบุคคลต่างด้าว ที่หลบหนีเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายค่ะพลเอกณัฐพลได้ระบุว่าฝ่ายไทยรับฟังเหตุผลของฝั่งกัมพูชา แต่ในทางปฏิบัติฝ่ายกัมพูชายังไม่มีความชัดเจน โดยล่าสุดผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ได้หารือร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียนเมียนเจย ฝั่งกัมพูชา แต่ก็ได้รับคำตอบว่ายังไม่ได้รับแผนจากรัฐบาลกลางกัมพูชา และให้ไปรอการหารือในระดับคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค หรือ RBC ซึ่งถือว่ายังไม่มีความคืบหน้าค่ะพลเอกณัฐพลบอกว่าประชุม JBC ก็โยนให้เป็นเรื่องของ RBC พอประชุม RBC ก็โยนกลับไปให้รอนโยบายจากรัฐบาลอีกผมเข้าใจระบบของกัมพูชา แต่เวลาผ่านไปหลายวันแล้ว ก็ควรมีผลการตัดสินใจที่ชัดเจน เมื่อถูกถามถึงกรณีที่ฝ่ายกัมพูชา ได้อ้างคำพูดของพลเอกประวิตรว่าเป็นเหตุผลที่ชาวบ้านปฏิเสธการถอนตัว พลเอกณัฐพลได้ปฏิเสธที่จะพูดถึงบุคคลอื่นค่ะ โดยบอกว่าตนพูดในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมตามข้อเท็จจริงปัจจุบัน และขอย้ำว่าพื้นที่ใต้เส้นแดงคืออธิปไตยของไทย ซึ่งจะต้องปกป้องไว้เพื่อให้ประชาชนคนไทยมีพื้นที่ทำกินอย่างมั่นคง โดยกล่าวทิ้งท้ายว่าเราต้องรักษาอธิปไตยของไทยไว้เป็นอันดับแรก ฟังเหตุผลได้ แต่กฎหมายไทยต้องมาก่อน
ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN